สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยตัวของเราเองกันค่ะ กับเรื่องราวอีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสโชคดีได้ไปทำขนมกับพี่ตาลและพี่แอนนะคะ ไปทำขนมไปให้กับบุคลากรทางการแพทย์ 3 โรงพยาบาลนะคะเพิ่งกลับมาแล้วก็ได้มาอัดคลิปตรงนี้ค่ะ และสำหรับเรื่องราวดีๆ ที่นี่จะเล่าสู่กันฟังสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความชัดเจนในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นเรื่องราวของน้องสาวคนนึงค่ะ เป็นเพื่อนของน้องสาวนี้เองแหละ ก่อนหน้าโน้นนะคะเราเคยรู้จักกันแล้วน้องนี้ให้ชื่อว่าเป็นน้องทีละกันนะคะ น้องทีอะค่ะ เคยมาพักอยู่ด้วยกันกับนีตอนช่วงแรก ๆ ที่เรามาอยู่ชลบุรีนะคะ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่แถวๆพานทองอะค่ะ น้องทีเป็นเพื่อนสนิทเป็นรุ่นน้องอะค่ะของน้องสาวนีเอง ตอนนั้นน้องยังเด็กๆอยู่เลยค่ะ นี่ก็จะรู้สึกว่าเอ็นดูเขาแล้วเราก็จะอยู่ด้วยกันพักหนึ่งก่อนที่น้องจะย้ายออกไป แล้ววันก่อนไม่รู้ยังไงนะคะ น่าจะคิดถึงแล้วก็โทรกลับมา ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของน้องทีค่ะ มันทำให้นีเกิดแรงบันดาลใจที่นีจะเล่าให้ฟังในการใช้ชีวิตแบบที่ชัดเจน ชัดเจนซะจนบางครั้งอะค่ะที่นีอายุมากกว่าน้องด้วยซ้ำนียังรู้สึกว่า นียังคิดได้ไม่เท่าน้องเลยค่ะในมุมมองอีกมุมมองนึงแต่มุมมองที่น้องเล่าให้นีฟังนะคะ เป็นมุมมองในเรื่องของความรัก แต่นีมองว่าในเรื่องของความรักที่น้องเล่าให้นีฟังค่ะ มันสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งนีให้หัวข้อวันนี้ค่ะก็คือความชัดเจนในการใช้ชีวิต ซึ่งมันชัดเจนยังไงนะคะ คือน้องเทียค่ะ มีแฟนอีกคนนึงซึ่งเพิ่งจะคบกันมาไม่นานนี้เองค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ นีมองเห็นความเป็นผู้ใหญ่ในการที่ จากเด็กคนนึงอะค่ะ ที่ตอนนั้น ยังประสีประสายังเหมือนเด็กอะค่ะเพิ่งจะอายุ 20 กว่าๆแต่ตอนนี้น่าจะประมาณ 30 ละ ก็ เป็นความคิดในการใช้ชีวิตคู่อีกแบบนึงที่นีเห็นแล้วแบบ ตัวอย่างเนี้ยค่ะ น่าจะเอามาใช้ น่าจะใช้เป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิตนั่นคือความชัดเจน เนื่องจากน้องทีนะคะ อยู่กับคุณแม่และน้องทีเล่าให้ฟังว่าคุณแม่ค่ะจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจ เพราะฉะนั้นนะคะคนที่อายุยิ่งอายุมากๆอะค่ะ สูงสุดจะกลับสู่สามัญ ผู้ใหญ่ที่อายุเยอะๆ คนแก่ที่อายุเยอะๆ นิสัยเขาจะเหมือนเด็ก ซึ่งบางครั้งเขาก็จะมี ขี้งอนเอาแต่ใจ ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ น้องทีก็จะกลับไปดูแลแม่ แต่ด้วยความที่น้องทีอะค่ะ เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเอง มีความเข้าใจในตัวเอง มันทำให้น้องสามารถดูแลคนที่เขารักได้โดยที่ เขาว่าค่ะไม่ได้เกิดความเบื่อหน่าย จนกระทั่งอะค่ะ มีแฟน สิ่งที่น้องทีเล่าให้นีฟังคือการที่เขาอะค่ะณวันแรกที่เขาคบกันที่เขาตกลงจะเป็นแฟนกันนะคะเขาสองคนได้มาไปกินข้าวด้วยกันแล้วก็คุยกันเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขในการเป็นแฟนซึ่งนี่จะเห็นน้อยมากสำหรับคู่รักที่เขาจะตกลงกันจริงๆเพราะว่าณตอนที่ตกลงกันนะคะน้องทีเล่าให้ฟังว่า เขาจะเล่าทุกอย่างในส่วนที่เป็นของน้องทีเองว่าเขามีแม่ที่ต้องดูแลถ้าวันหนึ่งหากจะต้องแต่งงานไปหรือจะต้องมีครอบครัวไปเขาก็ยังคงจะต้องดูแลแม่อยู่หรือแม้แต่การที่ผู้ชายคนนั้นนะคะเข้ามาในชีวิตของน้อง น้องจะถามเลยว่า ในชีวิตของเขาอะยังมีอะไรที่เขายังไม่ได้ทำ และการทำอะไรก็แล้วแต่หมายถึงกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่หรืองานหรือว่าสิ่งที่เขามันเป็น passion หรือว่าเป็นความสุขของเขาอะค่ะถ้าวันหนึ่งที่เขามีแฟนแล้วเขาจะทำไม่ได้ น้องทีให้โอกาสผู้ชายคนนั้นนะคะ กลับไปสร้าง กลับไปเดินตามรอยกลับไปเดินตามความฝันของตัวเองให้จบก่อนที่จะมาคบกับน้องเพราะน้องไม่อยากมีปัญหาเพราะถ้าวันหนึ่งอะค่ะถ้าสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นอยากจะทำและถ้าเกิดมาเป็นแฟนกันแล้วอะค่ะเขาไม่สามารถทำได้ นี่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเรื่องอาจยกตัวอย่างเรื่องการที่ มีผู้หญิงหลายๆคนหรือว่า ไปเที่ยวหรือการดูใจผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ คือเรื่องประมาณนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่มีแฟนการไปเที่ยว ก็อาจจะน้อยลงหรือการที่จะมองผู้หญิงคนอื่นไปพิจารณาผู้หญิงคนอื่นก็โอกาสก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นค่ะถ้าตอนนี้ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีน้องทีอะค่ะน้องทีให้โอกาสผู้ชายคนนี้กลับไปศึกษาผู้หญิงคนอื่นๆที่เขาอาจจะ มองว่าเป็นสเปคหรืออาจจะมองว่าอาจจะเป็นที่ที่จะสามารถยังจะอยู่ใน process ที่เขาจะเลือกได้อะค่ะหรือแม้แต่การที่ไปทำตามความฝันบางอย่างการไปเที่ยวกลางคืนที่เป็นสิ่งที่ผู้ชายชื่นชอบและถ้าวันหนึ่งถ้าต้องมีแฟนนะคะสิ่งเหล่านี้จะโดนลดทอนลงโดยปกติอยู่แล้วดังนั้นถ้าวันหนึ่งที่ตัดสินใจที่จะคบน้องแล้วอะค่ะสิ่งเหล่านี้จะต้องตัดเขาพร้อมไหม และการที่เขามีแม่ที่มีนิสัยแบบอาจจะขี้น้อยใจอาจจะงอแงเหมือนเด็กหรือการดูแลแบบนี้ซึ่งจะต้องดูแลเป็นพิเศษ ผู้ชายพร้อมที่จะรับที่บ้านในที่เป็นแบบนี้ไหมทุกอย่างเงื่อนไขทุกอย่างอะค่ะ ทีเล่าให้ฟังทั้งหมดถ้าเขายอมรับได้เขาจะคบแต่ถ้ายังยอมรับไม่ได้เขาให้โอกาสผู้ชายคนนั้น กลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองยังไม่ได้ทำและอยากจะทำให้ได้สมบูรณ์แบบที่สุดให้ได้ดีที่สุดจนวันหนึ่งถ้าตัดสินใจแล้วว่าเขาจะหยุดในสิ่งที่ถ้ามีแฟนแล้วจะทำไม่ได้เขาสามารถหยุดมันได้อะค่ะ ค่อยกลับมาคบกัน ซึ่งนี่เป็นคือมันเป็นความชัดเจนของน้องทีเองอะค่ะที่ เขาอะค่ะวางสเปคไว้แล้วว่าจะเป็นประมาณนี้เขาวางขอบเขตไว้แล้วอะค่ะว่า การที่เราจะมาคบกันอ่ะมันไม่ใช่แค่คนสองคนมาคบกันแล้วเราอ่ะจะอยู่ในโลกใบเดียวกันนี่ไม่เชื่อนะคะว่าการที่เราสองคนอ่ะมาคบกันแล้ว ผัวกับเมีย ภรรยากับสามีหรือแฟนกับแฟนนะคะคือโลกใบเดียวกันที่ เราอะค่ะจะเหมือนเสมือนคนคนเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้ค่ะนี่เชื่อว่าคนสองคนถ้าเกิดต้องมาอยู่ด้วยกันด้วยสภาวะแวดล้อมที่มันต่างกันโดนเลี้ยงดูมาต่างกันอะมันจะเหมือนแค่วงกลมสองวงอะที่มาคล้องกันไว้อะค่ะ วงกลมวงนึงจะเป็นเราวงกลมวงนึงจะเป็นเขาแล้วมันก็จะมีตัวที่มันเชื่อมกลางที่เป็นวงกลมของเราอะค่ะซึ่งคำว่าวงกลมของเราอะจะเป็นกิจกรรมที่เราต้องทำด้วยกันเราต้องดูแลด้วยกันเราต้องสร้างด้วยกันในขณะที่วงกลม ของอีกคนนึงอะค่ะ ก็อาจจะเป็นงานอดิเรกที่เขาชอบซึ่งเขาจะต้องมีโลกส่วนตัวในขณะที่ในส่วนของตัวเองอะค่ะก็จะมีวงกลมของตัวเองอีกวงนึงที่ นี่คิดว่ามันก็จะเป็นเหมือนของเราว่าที่เราชอบออกกำลังกายเป็นงานอดิเรกของเราซึ่งผู้ชายก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะท้ายที่สุดเราจะมีกิจกรรมที่มันเป็นวงกลมของเราทั้งสองคนอยู่ตรงกลางคอยเชื่อมอยู่แล้วเพราะเราไม่สามารถจะเชื่อมเราสองคนให้เป็นวงกลมที่ทาบกันสนิทจนไม่มีช่องโหว่อยู่แล้วค่ะ เนื่องจากสภาพแวดล้อมการเลี้ยงดูความคิดทัศนคติที่มันมาที่ต่างที่ต่างทางการที่สองคนนะคะจะมาอยู่ในวงเดียวกันอ่ะมันเป็นไปได้ยากมากแต่ถ้าเมื่อไหร่อะค่ะที่คนสองคนอะยอมรับว่าเขาจะมีโลกของเขาเราจะมีโลกของเราและทั้งสองคนนะคะจะมีโลกอีกโลกหนึ่งอะที่เป็นอยู่ตรงกลางที่เราต้องทำกิจกรรมด้วยกันที่ต้องไปกินข้าวไปไหนมาไหนหรือต้องสร้างครอบครัวเก็บเงิน ซื้อรถซื้อบ้านอะไรเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องทำร่วมกันถ้ายอมรับได้อะการใช้ชีวิตก็จะง่ายขึ้นเพราะในวันที่เขาเหนื่อยๆเขาอาจ จะอยากปิดห้องไปอยู่คนเดียวแล้วเราจะเข้าใจหรือในวันที่เราเหนื่อยๆอะค่ะแล้วเราอยากจะหนีไปไกลๆไปเที่ยวทะเลไกลๆคนเดียวอะค่ะเขาจะเข้าใจในสิ่งที่เราเป็น มันคือความ balance ของสองวงที่อยู่ด้วยกันนะคะแต่มันไม่ใช่วงเดียวกันที่ทาบยังไงมันก็จะไม่มีวันติด ซึ่งในสิ่งที่น้องเล่าให้นีฟังอะค่ะมันทำให้นีคิดถึงว่าบางทีการที่เรามองภาพชัดเจนในอนาคตข้างหน้าที่มันเป็นเหมือนภาพจิ๊กซอว์อะค่ะที่เรามองเห็นภาพทั้งหมดข้างหน้าแล้วว่ามันคือรูปอะไรและท้ายที่สุดอะเราจะหยิบจิ๊กซอว์แต่ละตัวมาต่อ ตัวไหนที่ไม่ใช่อะ เขาจะหยิบออกได้ง่ายขึ้นแต่ตัวไหนที่ใช่เขาจะหามาวางเพื่อที่จะให้ก่อให้เป็นรูปร่างที่ชัดเจนมากขึ้นนี่คือการมองภาพในอนาคตที่ชัดเจนไม่ได้หมายถึงเฉพาะความรักแต่มันหมายถึงเรื่องงานว่า เรื่องงานที่เราทำอยู่อะค่ะ อีกกี่ปีเราจะอยู่ตรงนี้และอีกกี่ปีข้างหน้าที่เราจะสร้างอะไรที่จะเป็นพื้นฐานให้เราต่อไปในอนาคต ถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งหนึ่งในการเดินทางของชีวิตของเราที่มันแตกต่างจากคนที่ไม่มีเป้าหมายอะค่ะก็คือ เส้นที่เราจะเดินไปอะค่ะมันจะชัดเจน เราจะสามารถถางทางเส้นที่เราจะไปได้ง่าย ทางไหนที่ไม่จำเป็นเราจะไม่เสียเวลาที่จะเดินออกไปออกนอกลู่นอกทาง เพราะเรารู้ว่ามันจะมีผลกระทบต่อทางที่เราจะไปข้างหน้า ทางที่เราจะถึงจุดหมายของเราค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าทางนั้นจะอยู่ใกล้หรือไกล สิ่งที่ดีที่สุดและมีความหมายที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตของคนเราก็คือระหว่างทางค่ะ คุณจะเก็บประสบการณ์ คุณจะเก็บมิตรภาพ คุณจะเก็บความรัก หรือเก็บเรื่องราวต่างๆอะค่ะ ที่เป็นเหมือนการเด็ดดอกไม้ริมทางอะใส่มือแล้วถือไปด้วย เพื่อที่ในระหว่างทางคุณจะชื่นชม และท้ายที่สุดไปถึงปลายทางอะค่ะ คุณจะได้ทั้งประสบการณ์ตลอดเวลาที่คุณเดินไปถึงมัน และความสุขของการได้รับชัยชนะที่คุณไปถึงอย่างแท้จริง นี่เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีเป้าหมายในชีวิต ลองเดินเข้ามาตั้ง ลองจินตนาการว่าอีก 5 ปี 10 ปีข้างหน้าคุณจะทำอะไร ตอนนี้ค่ะ ความฝันของคุณจริงๆ คุณอยากจะทำอะไร จริงๆ คุณอาจจะมีความฝันในวัยเด็กที่คุณอยากจะทำแต่คุณไม่คิดถึง ไม่เคยคิดถึงมัน ถ้าวันนี้ลองมานั่งคิด มานั่งลิสต์ออกมาเป็นข้อๆ แล้วคิดว่าจะเดินตามความฝันนั้นสักครั้งในชีวิตเพื่อเป็นรางวัลชีวิตตัวเอง นี่คิดว่าบางทีคุณอาจจะเจอความฝันบางอย่างที่มันจะเป็นรากฐานที่ดีที่สุดที่คุณวางให้กับตัวเองในอนาคตก็ได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นี้ฝากชิตาเพจด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ หากเรื่องราวดีๆนี้ไปถึงใครสักคนและสามารถทำให้ใครมีความสุข และมองเห็นเส้นทางชีวิตที่ตัวเองจะเดินไปอย่างมีความสุขนี้จะขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราเจอกันค่ะ